เขียวอี๋อภิเดหึ
แรงไหม <laughs> มันแรงจริงเหรอ เดี๋ยวตอนนี้คืออยู่ในช่วงการปรับ cam นะครับผมแล้วก็หาสเตอร์ ตอนนี้เราใช้สเตอร์ 16 27 ก็ต้องบอกว่าเอาไม่ได้เรียกว่า run-in หรอก เรียกว่าไปหาข้อมูลแต่ละคันเร่งเกียร์ เดี๋ยววันนี้เราไปขี่รถเล่นกันชิวๆ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เกียร์ขาด โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีโคตรพ่อโคตรแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วสจนัมวันแดกแชมเปี้ยน และก็แดกป๋าเฟรมแดกยูวายแดกไอโก้แดกไอซิปแดกไอหนู <coughs> เอาเหรอ ครับคนดูอะไรอะไรอะไรนะพูดใหม่สิ แรง
เขียวอี๋อภิเดหึ
แรงไหม <laughs> มันแรงจริงเหรอต้องยอมเขาปะ ไอ้เหี้ยมันคนละเวท ใช่ป่ะมันเป็นอันนี้ต้องบอกว่าเป็น step หาข้อมูลเนาะ ใช่นะครับเพราะว่า
ถ้าพี่หาข้อมูลเสร็จแล้วทุกคันก็จะได้ใส่
เจริญพรครับก็น้องๆโอเคเดี๋ยวตอนนี้คืออยู่ในช่วงการปรับ cam นะครับผมแล้วก็หาสเตอร์ตอนนี้เราใช้สเตอร์ 16 27 อยู่นะครับผมก็จริงๆแล้วประมาณใส่ 30แล้วแต่เราโมเป็น 27 นะเนี่ยเดี๋ยวดูเล็กขนาดนี้เห็นปะ นั่นแหละนะครับก็เป็นอยู่ในช่วงหาสเตอร์ที่เหมาะสมกับการดัน low แล้วก็หา cam ที่ดีที่สุดตอนนี้กำลังตบไปตบมาพังไปลูกนึงใช่ไหม cam <laughs> นะครับผมก็เจียทุก cam เจียทุกคืนไอ้นี่ชอบเจีย cam นะครับเจียบ่อยล่าสุดไปเจียมาเขาบอกว่าเอกจุนเนอะ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปขี่รถเล่นกันชิวๆก็ X-Max เนี่ยก็คือไอ้บังซิปรถไม่เสร็จนะครับลำไม่ยอมมาเมื่อเช้าไม่มีคนไปรับทะเลาะกันทั้งบ้านนะครับแล้วก็ยูวายโยนยกล้อแดกไปเมื่อกี้ เฮ้ยพูดความจริง <laughs> เฮ้ยใครโดนยกล้อแดกบ้างวะ
ผมไม่โดนว่าผมอยู่ข้างหน้า
โอ้โหโอเคครับมาดูก็เดี๋ยวเราไป ขี่รถเล่นกันนะครับเพราะว่าดูก็ต้องบอกว่าเอาไม่ได้เรียกว่า run-in หรอกเรียกว่าไปหาข้อมูลแต่ละคันเร่งเกียร์ลึกไม่ลึกอ้าวแล้วอันนี้หลุดออกมาไอโก้ไม่ขันขันแล้วทำไมมันหลุดอะหนู
น่าจะรวมเลยวะ
มันก็น่าจะหลวมแล้วมันถึงไอเวนเอาเดี๋ยวขันออกมึงเก็บไว้มีแหวนด้วยนะ เอาไว้ขอไอ้สาวแต่งงานอะไอเด็กล่าสุดชื่ออะไรนะอีแนนอ๋ออีแนนของไอเฟรม อ๋ออีแนนของไอเฟรมของมึงชื่ออะไรนะไอ น้องน้ำ น้องน้ำไหน น้ำบุรีรัมย์ เย็ดเด้อทำไมไปบุรีรัมย์ต้องมีเด็กพาคนดูไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะพาสตาร์ทเครื่องดูไม่รู้จะสตาร์ทไหวหรือเปล่าเพราะไดสตาร์ทเป็นไดสตาร์ทรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับผมเราอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เราจะขี่เรียกมาโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เอา ติดครับติดครับ ไป โอเคครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็ขออนุญาตไม่ใส่ ชุดสีมาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า หาข้อมูลนะก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวไอเด็กซิปมันแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกแดกว่าคนดูนะ ก็นี่เป็นไงน้องๆก็อยากจะดูนานแล้วแหละพี่ว่านะ ว่ารถมันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยพี่ก็รู้แหละว่าน้องๆอยากจะดูนานแล้ว นะผมรถเยอะป่ะ เฮ้ยเฮ้ยหน้าลอยไหวสัตว์ คนดูรถมันหน้าลอยว่ะเอาจริง มันแบบ คือสรุปรถดันโลหรือรถยกล้อครับเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเฟรมมันก็ยกล้อเหมือนกันว่ะมันห้าวอ่ะ มันห้าวอ่ะ fuck you fuck you <laughs> ไปยูเทิร์นครับกลับบ้านกันนะครับผมก็ เราออกมาประมาณ700กว่าโลแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะกลับ เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับก็ตีไฟเลี้ยวอ้าวไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับขอโทษด้วยเดี๋ยวสวิตช์ขาแล้วกันขอเลี้ยวหน่อยครับด็อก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 โอเค ขออนุญาตยูเทิร์นนะครับผม แหม การขับขี่ก็อยากจะให้น้องๆใส่หมวกกันน็อกนิรภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่า save ชีวิตตัวเองนะเบรกหลังกูไม่อยู่นะครับ เฮ้ยเบรกหลังไม่มี ไอเวนเบรกหลังไม่มีไม่มีจริง ไม่ชะลอเลยไป ไป ยูเทิร์น รอเยี่ยเฟรมก่อน มาแล้วไอเฟรม มันทำอะไรอยู่วะ ใครโทรมาวะ ไม่รู้ว่าใครโทรมาบอกคนดู ช่างมันปะ ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้นี่นั่งขี่นะ คือนี่นั่งขี่นะ พี่บอกเลยแต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งอาการมาแล้วสปริงวาล์วร้องนะครับผมสปริงวาล์วร้องแล้วก็น่าจะวาล์วเคกแต่ว่าพี่ไม่น่าเคกหรอกเพราะพี่หลบวาล์วเป๊ะคิดว่าน่าจะเป็นสปริงวาล์วร้องนะครับต้องเปลี่ยนทรงใหม่ครับผมอายุวายมาหน่อยอายุวายมาหน่อย มาเลย มาเลย มาเลยอายุวาย วาย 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 พี่แชมป์เขาจอบจะหลอยพี่นะครับแต่ว่าพี่แชมป์เขาก็บอกว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆกับสจโนหนึ่งนะครับน้องๆนะ <laughs> เอาไว้ลุบโอ้ยเหี้ย <coughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตออกซ้ายแล้วกัน ว่าเราจะไม่กลับทางในเมืองนะครับเพราะว่าพี่ลูกพี่ใหญ่เขาขอไว้ว่าไอสัตว์เวลาขี่กลับบ้านขี่กับทางเลี่ยงกันนะเพราะมึงอ่ะเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยถนน จำไว้นะแบบนี้อย่าเสือกขี่แรงอย่าเลี้ยวแรงนะ เนี่ยหินกรวดหินกรวด ค่อยๆไปโอเค ค่อยๆไปเช็คโซ่สเตอร์ก่อนสเตอร์กูจะหลุดไหมเนี่ย ไม่หลุดนะปกติ เห็นไหมเห็นพวกมันขี่ช้ากันเลยนะเพราะมันเคย ประสบการณ์ขี่หินแห่เพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือเราก็ไปขี่รถวิบากบ่อยไงมันก็แบบเข้าใจอะ feel ประมาณนั้นแหละ
Okay.
ไป ว่าวเกียร์มาคนดู ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วเกียร์ขาด เอาอีกแล้วคนดูเกียร์ขาดครับ ใส่เกียร์สี่ดิใส่เกียร์สี่ โอ้ยเกียร์สี่ได้ เอาเฮียเกียร์สองอ่ะ ไอ้เฮียเกียร์ขาดเกียร์ขาด เฮ้ย เหมือนเกียร์ขาดเลยว่ะ แต่ว่ามันเดี๋ยวเราเอาใหม่ก่อนเราเช็คเกียร์ก่อน หนึ่งสอง เฮ้ยไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด โบ้เกียร์ มันก็เลยเต้นเต้นอ่ะเฮ้ยมึงไหวกับกูเปล่า ไปได้ไปได้ไป ไปได้ เย็ดโด แม่งยกล้อเลี้ยงอะครับน้องๆคือแบบพี่ไม่ได้ตั้งใจนะคือแบบมันแรงจริงดูเอา สปริงวาล์วร้องรู้ละ โอ้ย มึงว่าวเกินมึงว่าวนานเกินนี่กูนั่งขี่กูจะแดกอะไรอยู่ไว้ ว่าวนานเกินครับ เอาใหม่ไหมล่ะเอาใหม่ไหมล่ะ เฮ้ยเด็กเกียร์เด็กเกียร์ฮ่าฮ่า คือรถพี่บวกกับเขาไม่ได้นะครับเพราะรถมันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับน้องๆถ้าน้องๆอยากดูความมันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องรอให้รถมันสมบูรณ์ก่อนนะครับ พักเท้าเหมือนจะหลุดด้วยมันสั่น หารากไส้เอ้ยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเช็คสภาพเรียบร้อยก่อน ปกติ ไม่มีอะไร น้ำมันหยดไหมไม่หยดควันออกไหมไม่ออกเสียงดังไหมไม่ดังถือว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่โอเค แจ๋วครับ <laughs> คิดถึงกันหรือเปล่ากับเจ้าเขียวเอ แล้วน้องๆก็บอกว่าบางทีพี่แหกปากเป็นเฮียอะไรคือกูดีดนะครับก็เพราะว่ากูแบบคิดถึงน้องๆไงพี่ก็เลยแบบว่าอยากจะคุยกับน้องๆแบบ ให้ชุ่มฉ่ำอ่ะบางทีน้องๆอยากให้พี่ทำเฮียอะไรก็เม้นต์กันไปก็ได้นะพี่จะได้เห็นข้อมูลว่าน้องๆอยากเห็นแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากจะให้ทำอะไร อยากดูรถ step ไหนขอเป็นเวฟนะถ้าพี่ทำให้ดูได้พี่ก็จะทำนะครับผมประมาณนั้นแหละ นะครับ มาเด้ มาเด้มาเด้เฟลเฟลฝาเฟลว่าจะมา มาเด้มาเด้ ว้ายป่าเฟรมโดนแดกนี่คือกูแบบ ขี่เบาๆเลยนะเนี่ยกูไม่ได้แบบว่าอัดแรงเลยนะเนี่ยป่าเฟรม ไม่ได้แอคไม่ได้แอคอันนี้ไอ้นี่แอบรอไอ้นี่แอบรออันแน่อันแน่อันแน่แอบรอแอบรอ รอ เฮ้ย เฮ้ยเอาเลย เอา ไอ้เฟ้ย ไอ้เหี้ยรถกู แม่งเร็วเกินคนดูสงสารรถไอ้เหี้ย มันไม่มีบังลมด้วยครับแล้วมันลมมันตีขาแรงจัดนะครับก็ นี่แหละขี่ให้ดูขำๆอะครับนานๆ ไอ้เฟรมเดี๋ยวนี้มันเริ่มขับเป็นแล้วนะคนดู นะ พี่ขอคันนี้เนี่ยให้หาข้อมูลสำเร็จก่อนนะครับแล้วก็พี่จะมาทำคลิปให้น้องๆดูเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันต้องใช้ ข้ออะไรลูกเท่าไรอัตราส่วนการอัดแบบไหน แคมชาร์ปต้องใช้ไปในทิศทางไหนสำหรับรถดันโลนะครับรถแข่งทำไม่เป็นนะไม่ต้องมาพูดถึงรถแข่งนะถ้าจะให้ทำก็ทำได้แหละแต่ว่าผู้ใหญ่เขาไม่ให้ทำนะครับเขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็ ทำรถทิปแล้วก็ไปโปรโมทก็พอแล้วไม่ต้องทำรถแข่งหรอกนะครับเพราะว่า หนึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เอาอีกแล้ว ไอ้แม่เจ็ด เฮ้ยโดนยูไวเหรอ เฮ้ยโดนยูไวเหรอเฮ้ยยูไวมันไม่หมอบอ่ะมันนั่งขี่อ้าวโดนไอ้เฟรมโดนไอ้เฟรมช้อนท้ายโดนไอ้เฟรมช้อนท้ายป่ะเฮ้ย โดนไอ้เฟรมช้อนท้ายป่ะโดนไอ้เฟรมช้อนท้ายป่ะ ตำรวจได้ไหมนะ ตำรวจได้ไหมนะ ใช่ไหมนะ ใช่ป่ะเนาะ เสียวเลยนะนี่ เสียวเลยนะนี่ หาลากไส้มึงเนี่ย เอาดีๆเด้อพวกสูเด้อ งานหยาบเด้อสู โอ้ยหาขี่รถหมอบกันยกล้อก็พอแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆแล้วถ้าพี่ๆทางตำรวจอยู่ก็คือผมมาเล่นนอกเมืองแล้วนะ แต่ว่าไม่มีถนนปิดนะตอนนี้กำลังจะทำเรื่องขอผู้ใหญ่ซื้อที่ทำสนามที่ขอนแก่นเอาไว้ขี่รถกวนหน้าดังอยู่นะครับก็ ไว้เผื่อแบบว่าอยากจะทำ คลิปทำอะไรเล่นๆขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังรออยู่นะครับก็วอนผู้ใหญ่ใจดีรีบจัดการให้ทีนะครับรอมาปีหนึ่งแล้ว นะครับบางทีก็เสี้ยนนะครับพูดกันตรงๆก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ หากคนดูก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้พามาขี่รถดูมาฟังเสียงหน่อย นะสปริงวาล์วร้องแค้วแค้วแค้วเลยไอสัตว์แม่ร้องออกปากเลยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเอาจัดให้สักหนึ่งซิงเกิลดีกว่าไปจัดให้สักหนึ่งซิงเกิล เดี๋ยวไปแล้วไปเลย